สวัสดีค่ะ วันนี้ใครดูรถนะคะ รถ SUV นะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำก่อนนะคะ ตัวรถ SUV นะคะของ Honda นะคะ ตัวข้อมูลรถเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตัวนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ ตัวข้อมูลรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 21 นะคะ เครื่อง 1.6 นะคะ ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นรถนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะคะ เป็นดีเซลนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ตัวข้อมูลรถตอนนี้นะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 829,000 นะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆ ให้หารุ่นนี้อยู่นะคะ ประหยัดน้ำมันเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรถ SUV นะคะ ตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ดูข้อมูลได้เลยนะคะ รถสวยบอดี้สวย รับประกันโครงสร้าง 100% นะคะ อยากดูภายในหรือรายละเอียดนะคะ ยังไงก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวรายคันเบื้องต้นข้างนอกก่อนนะคะ แล้วข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะคะ จะเป็นรุ่น CRV นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน นะคะ รีวิวแบบ real ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda CRV นะคะ ปี 22 ราคาอยู่ที่ 889,000 นะคะ ข้อมูลตอนนี้นะคะ รายละเอียดเลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเอง เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ 2.4 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวบอดี้สีบรอนซ์นะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่แล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะคะ ไฟแนนซ์จัดได้เยอะอยู่นะคะ แบรนด์ Honda นะคะ ใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อ ตัวรถสีเทานะคะ สีเทาสีเทาดำนะคะ ตัวนี้นะคะ เทาควันบุหรี่นะคะ แล้วก็สีขาวเราก็มีนะคะ ใครหาของ Honda นะคะ เรามีหลายสีหลายเฉดเลยนะคะ ใครหาแบรนด์ของ Honda CRV นะคะ ตัวรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ ตัวนี้ Honda CRV ตัวนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวนี้จะได้ตัวท็อปนะคะ Full Option เต็มๆเลยนะคะ นี่ หลังคาสลูปด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้หลังคาสลูปตัวท็อปนะคะ สีขาวนะคะ รายละเอียดนะคะ ตัวนี้นะคะ Honda CRV Full Option เต็มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตอนนี้เพิ่งมาจอดด้วยนะคะ แบรนด์ Honda ยังไง เดี๋ยวเราแปะราคาไว้ก่อนให้ได้นะคะ ข้อมูลนะคะ ตัวท็อปนะคะ หลังคาสลูปตัวนี้จะได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ หลังคาสลูป ตัวพรีเมียมเลยนะคะ ดูได้เลย เดี๋ยวรายละเอียดภายในเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู ดอกยางเต็มๆ หน้ายางสวยๆเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ รับประกันโครงสร้าง รับประกันเลขไมล์ 100%เลยนะคะ และอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็น Honda CRV เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคันนี้กันก่อนนะคะ Honda CRV คันนี้นะคะ จะเป็นปีนะคะ 22 นะคะ ราคา 729 นะคะ รายละเอียดตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ เลขไมล์การันตีเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ สามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวนี้นะคะ ตัวข้อมูลรถตัวนี้จะเป็นรุ่นนะคะ รุ่นเครื่องยนต์เบนซินขับเคลื่อน2ล้อนะคะ จะเป็นตัวประหยัดนะคะ ปี 22 นะคะ เลขไมล์แสนต้นๆ ถ้ายังไงสนใจรุ่นไหนของ CRV ตัวใหม่เราก็มีนะคะ Minor Change แล้วก็ตัวรถนะคะ ตัวรถตัวก็จะเป็น ตัวปีใหม่ล่าสุดเราก็มีนะคะยังไงถ้า CRV ใครหาอยู่ก็ ติดต่อได้นะคะ หรือฝากเบอร์ไว้หรือสอบถามเรื่องราคากันได้เลยนะคะ